ครับผมดีเจเชนเพชรงามมาพบกับ พ่อแม่พี่น้องและครับผู้ที่ชมคลิปของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามีสิ่งดีมาฝากอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับของอร่อยต้องเพชรคู่ครัวนาคาเท่านั้นครับ แต่วันนี้เรามีอีกท่านหนึ่งครับ ได้ทานและอร่อยแซ่บแซ่บก็บอกแซ่บหลายครับ วันนี้เราได้บุกมาถึงที่เขาค้อเลยครับกม 12 ทีนี้ท่านใดที่อยากจะมาแวะมาทานอาหารที่นี่รับรองได้ทานของอร่อยแซ่บๆแน่นอน วันนี้ท่านที่ทานแล้วบอกว่าอร่อยวันนี้มาสัมภาษณ์สดด้วยเอาขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับแนะนำชื่อด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ลุงนะคะเป็นเจ้าของครัวนะคะกม12นะคะเป็นร้านไก่ย่างไก่หมุนนะคะไก่หมุนส้มตำแล้วก็ลาบ พวกลาบพวกอาหารอีสานค่ะ
อาหารอีสานแต่ก่อนนี่ทำเยอะมากเลย
ทำเยอะมาก
ทำไม่ทันใช่ไหม
ทำไม่ทันแล้วก็จะเหนื่อยถ้าเวลาลูกค้าเยอะๆนะคะมันจะกว่าจะหยิบเครื่องนู้นเครื่องนี้
ทำไม่ทัน เหนื่อย ครับแล้วมัน โอ้มันหลายอย่างรวมกัน
มาปรุงมารวมนะคะเวลาแขกเขารอคิวต่อคิวซื้อใช่ไหม
ครับ โอ้เป็นไงหัวปั่นหัวหยองได้ไหม <laughs> หัวฟูกันเลยนะครับแล้วมาได้
หัว หัวฟูหัวฟูค่ะ อืมพอมาได้ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเพชรคู่ครัวนาคา
อ่า เพชรคู่ครัวค่ะซองเดียวจบ
จบเลยไวไหมที่ทันไหม
ไวเร็ว
เร็วด้วยลูกค้าบอกประทับใจไหม
แค่อย่างต้มแซ่บใช่ไหมต้มแซ่บ
ครับ
แค่ต้มน้ำให้เดือด
อืม
ซองเดียว
ซองเดียว
ช้อนเดียวจบ
ครับ
ค่ะไม่ต้องมาหยิบชูรสน้ำปลาโน่นนี่นั่นอะไร
มันหลายอย่างใช่ไหมมือพันกันเลยพูดง่ายๆเนาะ
หลายอย่าง มือพันแล้วลูกค้าเขารอใช่ไหมคะ
โอ้ใช่
ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง
แซ่บ
แซ่บแล้วลูกค้าแล้วลูกค้าไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำอีกไหม
แซ่บเวอร์เลยแซ่บเวอร์ ซ้ำอีกหน้าเดิมๆและหน้าใหม่เพราะเราอยู่เมืองท่องเที่ยวนะคะเขาค้อแล้วมันจะมีลูกค้าต่างจังหวัด
ครับหน้าเดิมๆใช่ ครับ อืม
ลูกค้าประจำ
ประจำขาจรมีไหม
ขาจรเยอะ
เยอะเลยนะครับแล้วต่อไปก็จะต้องมาแวะร้านเราตลอดนะเพราะของเรามีเพชรคู่ครัวนาคา
ค่ะเยอะมากค่ะก็ เพชรคู่ครัวนาคานะคะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะคะแซ่บเวอร์
ครับ แซ่บเวอร์ และที่นี่ทำธุรกิจอยู่ที่รีสอร์ทนี้เลยนะครับ
อยู่เจ้าของรีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ทเลยนะครับอันนี้แขกก็มาก็ต้องมาเนี่ยปรุงอาหารด้วยเพชร
ค่ะ ถ้า ปรุงอาหารนะคะถ้าผ่านไปผ่านมานะคะลูกค้า
ครับ อืม
นะคะเชิญแวะชิม
แวะชิมแวะทานได้
ร้านอาหารกม12แล้วก็จะมี
ครับ
อยากเอาไปปรุงที่บ้านว่าร้านอาหารกินแล้วแซ่บ
ครับ
ส้มตำอะไรเครื่องส้มตำปรุงอะไรเครื่องปลาร้าส้มตำอยู่ในเครื่องซองนี้เสร็จใช่ไหมเรียบร้อยอยากซื้อ
ครับ เรียบร้อยทั้งปิ้งทั้งทอดทั้งแกงได้หมดเลยอืม
ปิ้งย่างทอดค่ะของแห้งของ ต้มแซ่บต้มนัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อกลับบ้านไปได้ตรงนี้เป็นที่จุดตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ
ครับ โอ้ดีจังเลยนะครับอันนี้นะเรายังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเพชรคู่ครัวนาคาของเรา
ค่ะ ค่ะ และร้านอาหารกม
ของดี ของอร่อยนะครับอ่ะ
12นะคะทางขึ้นเขาค้อนะคะทางขึ้นเขาค้อแวะได้ค่ะ
ครับผม วันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณครับคุณพี่ลุงนะครับอยู่ที่เขาค้อกม12ด้วยที่ทานและประทับใจถูกใจครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ